ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน มันสำปะหลังราคาในประเทศหัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดนครราชสีมา ราคาอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สามบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังอยุธยา เก้า บาทถึง เก้าบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังชลบุรี เก้า บาทถึง เก้าบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม แป้งมันคลังกทม สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี มันเส้นเป็นกิโลกรัมอยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบแปด สตางค์ถึง สิบบาทห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันจ้ะ แป้งมันสำปะหลังเป็นกิโลกรัมนะคะ สิบเจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ถึง สิบแปดบาทยี่สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้าถึงห้าร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน หมายเหตุ เอฟ โอ บี มันเส้น เอฟ โอ บี แป้งมันราคาเท่าเดิมกับวันก่อน แต่ปรับตัวลดลงในรูปแบบของค่าเงินบาทนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการค้าให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถโทรแจ้งสายด่วนกรมการค้าภายในได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลย โชคดีร่ำรวยทุกท่าน บาลาไปก่อนจะบ๊ายบาย